เที่ยวน้ำตกตาดฟานยามฝน เดือนสิงหาคม น้ำตกตาดฟานฤดูกาลนี่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับงามคนละแบบ
เอ้ยแก้มไอแกงแซง
กันไปยาม แล้งยามหนาวก็อีกแนวหนึ่ง
ว่าน้องอยากแต่งก็บ่ผิดผู้ใด
เอาพ้อกันอีกแล้วซุ่มเก่ามาจากเมืองอุบล
เขาเอิ้นว่าทันสมัยบ่ได้อวดได้
คนละทริปคนละกลุ่มด้วยครับเพื่อมาพ้อกันทายหัวร่วมกัน
น้องแดงคิวกงก็หลงให้ลืมนา
แซวแซวใส่กันโอ้ยจะเป็นมวล
โอดอยู่ซื่อๆนี่นะอย่าสู่คันหลายป่า คันแม่นอายนั่นหากย่านลื่นย่านเดือก็ไปหาเอาเครือมาผูกก็จอ
เส้นทางจากบนจอดรถยางเข้าไปเบิ่งน้ำตกก็โอ้งามเด้เป็นป่าไม้
เบิ่งแน่
อุดมสมบูรณ์ มีต้นไผ่บ้านเฮาว่าไม้สังคำไผ่สีเหลืองโอ้งามก็เลยถ่ายรูปไปอีกไปบนไหนก็บ่พลาดดอกถ่ายเอาไว้ แถวๆนี่เพิ่นยังเฮ็ดเฮือนแบบ ชนเผ่าบ่หรือเฮือนโบราณของลาวบ่จักเฮ็ด ก็คือสิแม่นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งให้ชมล่ะเนาะ มาเที่ยวยามฝนนี่มันสิสดชื่นกว่ากันเด้อครับหูตาก็สว่างเสวยมีแต่สีเขียวอุดมสมบูรณ์หลาย
เกินว่าหลายความเบา
บ่เมื่อย <laughs> คันแม่นยามแล้งยามหนาวแล้วคือสิคนละบรรยากาศ
หาเสียสีบ่เผาเรื่องจากเครื่องของบอนใด อยู่
โอ้ยยังมีอีกอยู่บ่ทันเบิดเพิ่น
บ่ได้ เขาแต่งรถเลือใจ
ตอนนี้เฮาเข้าไปเพิ่นออกมาเด้
สีแดงว่าหรือดำบ่ได้ฮักคนใดเจ้า
เฮากำลังไปเพิ่นกำลังออก เพิ่นว่าฟ้าวไปเบิ่งเด้อมันจะบ่เห็นหยังดอกเพิ่นเห็นแต่หมอกแต่เมฆเห็นแต่ไอน้ำเพิ่นว่าเพราะว่ายามฝน
ก็เลยเศร้าไผสิเอาไปซ่อน บ่มีนก
แม่นอีหลีเข้าไปขาวคนว่าจักมันหยังเห็นแต่
ใดพี่สาย
เงากกไม้ดำๆนี่แหละบรรยากาศน้ำฝนเฮามักแนวนี่แหละได้บรรยากาศครับ
ปากผู้ชายนั้นโหดหายมาเว้าใส่หญิง
บริเวณนี้ก็มีบ่อนดื่มกินเด้เพิ่นว่าตาดฟานรีสอร์ท
บ่ทันมีเมียบ่อนใดสิไปหู ตั้งแต่ผู้หันเข้า
เนื่องจากมีฝนปล่อยๆก็เข้าส้นห่มตั้งหลักซะก่อนเนาะว่าสิไปถ่ายทางใด
ก็ยัง ให้สมเสือ
ก็พอ
อีหลี
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปเที่ยวคือกันน่ะก็เลยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอาไว้โอ้ยคุณครูมาดีใจหลายเพิ่นว่า
ไก่สิดีกับพอคนคนสิงาม
จากตาดฟานรีสอร์ทเฮาแนมลงไปก็เห็นรูปหัวใจสีแดงๆซ้อนกันอยู่วางหิมตลิ่งสิแนมไปหาไอ้น้ำตกนั่นล่ะเล็งไว้ไปถ่ายรูปซะก่อนเนาะมันสิมืดสิมัวปานใดก็ไปเอาบรรยากาศกลางกันโยกกลางจ้องน้ำแน่
ละ ฝากให้มี
<laughs> ก็เลยได้เก็บภาพ
กินก็
อยู่รูปหัวใจ
อันทั้งนี้บ่หาสร้างบังทำลายใส่แต่
ตอนนี้เรามาฮอดตาดฟาน4 โมงเช้า5 โมง
ก็ย้อนเจ้าปาก
หมอกลงแห้งหลายบ่เห็นหยังมืดปุนัว มีแต่หมอกกับได้ยินแต่เสียงน้ำตกอยู่พูนไกลๆพุ่นละ น้ำตกตาดฟานเพิ่นว่าฉายาน้ำตกน้องเมีย เพราะว่าอยู่ไกลจับต้องบ่ได้สัมผัสบ่ได้ ได้แต่เบิ่งคล้ายๆน้องเมียเพิ่นเลยว่าจังซั้นว่าแล้วแต่สิว่าอันนี้ก็บรรยากาศฝนตกน้ำหมอกลงน้ำ
จงจำไว้พวกหมู่ห
ได้จังใดเอาจังซั่นเนาะ ฮูปเพิ่นว่าบ่ต้องงามปานใดก็ได้ดอก ที่จริงนี่แหละคือฮูปที่งาม เป็นเงาดำๆ มีลึกลับซับซ้อน อันนี้ก็ทางลงไปเบิ่งน้ำตก ย่างลงไประดับหนึ่ง มันก็จะมีบ่อนไปอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้ไปดอก ย้านมันมื่น ฝนตก น้ำหมอกน้ำค้างหลาย ชื่นชมแต่อยู่เทิงพี้ละ แนมเบิ่งเอา คนย่างไปย่างมาก็พอกุมุมคนใหม่ แม่นหยังเดี๋ยวนี้ จำปาสักโปรวินซ์ เพิ่นว่า ปากซ่องดิสตริกต์ ลาวส์ แนมย้อนเข้าไปทางอาคารก็เห็นแต่หลอดไฟ มีแต่หมอกคลุมขมุกขมัว โอ้ย ได้บรรยากาศดีหลาย ลางเทื่อมันก็เปิด ท้องฟ้าก็เปิดบ้างปิดบ้าง เดี๋ยวก็เมฆไหลออก เดี๋ยวก็มืดมา ก็แล้วแต่สิได้ มือไวใจไวกล้องไวก็ได้ภาพแปลกๆ ไป อันนี้ก็ถือกระป๋อง <laughs> นั่งหลบหมอกหลบฝนดอก ชื่นชมความงามของธรรมชาติ สูดอากาศโอโซนอันบริสุทธิ์ โอ้ จะแม่นม่วนหลาย ถืกใจขนาด บางคนเพิ่นว่าแบบนี้มันต้องถอน <laughs> เพิ่นว่า อาหารเที่ยงมื้อนี้เฮาก็อยู่นี่แหละ อยู่บริเวณตาดฟานรีสอร์ทนี่ ขึ้นไปชั้นเทิง เพิ่นสิจัดเป็นที่รับรองนักท่องเที่ยว สามารถดื่มกินอยู่นี่ได้ เฮาก็ขึ้นไปเทิงๆ นั่งชมวิว เบิ่งวิวไปนำ เบิ่งหมอก เบิ่งน้ำค้างไปนำ ก็ โอ้ บรรยากาศก็ได้อีกแบบหนึ่ง ต่างจากมื้อวาน มื้อวานเฮาไปริมธาร ริมคลอง ริมน้ำตก ในป่าในสวน ก็อีกแนวหนึ่ง มามื้อนี้ก็อีกแนวหนึ่ง นี่แหละคือการมาเที่ยว บ่อนบริเวณที่เฮากินข้าว เพิ่นก็จัดบรรยากาศเด้ ก่อกองไฟคือขี้ไฟไว้ ควันหอมอยู่ เดี๋ยว อ้าว มันควันไฟบ่หรือมันน้ำหมอกกันแน่ ว่าซั่นในใจ คือลื่นๆ นำกันทั้งสองอย่าง เพิ่นก็มาจุดไฟเอาบรรยากาศ เฮาก็มานั่งอังไฟให้มันหนาวบ่ เพิ่นว่า ที่จริงผิดตีดอก สร้างเอาบรรยากาศซื่อๆ ให้มันได้อารมณ์กัน อันนี้สุมขอนไฟอยู่เทิงชั้นสอง ภัตตาคารที่เฮากินบนภัตตาคาร ร้านอาหาร บริเวณนี่ก็ใหญ่แมงมุมก็หลายคือกัน ก็เลยได้ถ่ายมาเบิ่ง
ปีกายนั้น เขาบ่มีอยู่ในเล้า กาผัดเน่าเต็มนา สังมาทรมานทุกข์ โลดทุก
การไปเที่ยวต่างคนต่างจิตต่างใจเนาะ ก็ผู้มักถ่ายรูปก็จะแม่นมักเด้ แม่นฝนตกน้ำหมอกบ่อนใดก็ถ่าย อยู่ไกลก็แล่นอย่าฟ้าวเด้อ ถ่ายรูปก่อนว่าซั่น หาเลือกมุมดีๆ จะๆ เอา มาแล้วก็เก็บภาพตัวนั้นแหละ แนวใดมันสิได้สิมักใจ พ่อใหญ่ดมเพิ่นก็เตะคือกันเด้ อาจารย์นำแน่ว่าซั่น เอานำแน่กันนำกันเฮา มากลุ่มเดียวกัน เฮ็ดจั่งใด น้ำตกเฮาก็บ่เห็น ได้ยินแต่เสียงน้ำจากจากลอดมาแต่ฝั่งพุ้น ผ่านน้ำหมอก ผ่านไอน้ำละอองน้ำมันสิระเหยขึ้นมาจากทางลุ่ม ลอยขึ้นมาทางเทิง ขาวไปเบิด ก็เริ่มลงนี้บ่ แอดเวนเจอร์ตามสลิงนี้ ข้ามไปตาดฟาน ไปฝั่งตรงข้ามนู้นไม่เห็นอะไรแล้ว มีแต่เมฆหมอก
พอได้ซื้อเสื้อผ้าให้ซุมน้องผู้อยู่เฮือนนั่นแหละ
ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ย บ่เห็นหยัง <laughs> ส่วนผู้ข้านี่ก็ว่านี่แหละของมักของดีได้นี่ว่า ยามฝนมาเอาแนวนี่แหละบรรยากาศ คันอยากเห็นสัตว์ต้องมายามแล้งยามหนาว จึงเห็นน้ำตกชัดๆ พู้นทางหลังก็เป็นภูเขา ทางลุ่มก็ละอองน้ำมันระเหยขึ้นมา บังคราวหนึ่งก็ปิด เห็นอยู่เหลือหน่อยหนึ่ง เฮาก็ฟ้าวถ่ายให้มันได้เห็นภูเขาดำๆ หน่อยหนึ่ง นั่นละคือบรรยากาศของความสวยงาม
เลยมาพ้อน้ำหมากมี
ลางคนเพิ่นก็ว่าเห็นแล้ว เห็นแล้ว น้ำตกนั่นแหละ เพิ่นฟ้าเปิดเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง กำลังย่อยลงมา เป็นขาว เป็นทางลง ก็ฟ้าวถ่ายเอาไว้คือกัน อันนี้คือน้ำตกตาดฟาน อยู่ฝั่งตรงกันข้าม น้ำตกน้องเมีย เพิ่นว่าจับบ่ได้ ซูนบ่ได้ ไปบ่ถึง ได้แต่แนม ผู้มักม่วนก็เอาแอดเวนเจอร์ อยากไปได้หรือไปบ่ได้ก็ลองเบิ่ง สุดแท้แต่ความปรารถนาของแต่ละกลุ่มแต่ละคน จั่งใดก็เอารูปตาดฟานยามแล้งยามหนาวที่เคยถ่ายไว้เอามาให้เบิ่ง นี่แหละคือลักษณะตาดฟาน ยามมันบ่มีเมฆบ่มีหมอกก็งาม ตกลงมาได้สูง 50 เมตร 100 เมตรพุ้นเด้ ตกลงมาต่ำๆ พุ้นละ อันนี้คือน้ำตกตาดฟาน <laughs> เบิ่งแล้วแล้วก็กลับตัวนั้นเนาะ พอสมควรละว่าซั่น ออกมาผ่านบนด่านทางออก ตำรวจเพิ่นก็บอกโบก อย่าฟ้าวไปเจ้า เพิ่นว่า รถเจ้าบ่มีไกด์ลาวเด้ เพิ่นว่า เอาค่าไหมมาให้ข่อยซะก่อน <laughs> พ่อใหญ่ภักดีก็เลยยิ้มเปื่อยๆ เด็กน้อยหมู่นี้ รู้จักมันเบิดเพิ่นว่า